โอ้โห ร้านนี้ขายฉันยงนะทุกคน <laughs> 没有，我拍视频而已。
哦，你直播不用钱的，送给你的。啊，拍视频了，只要只要是你要不用钱的，
啊，啊，不用钱。
如如果是粉丝来的话就特大优惠的，
哦，平常你卖多少钱呢？
卖十八块的。
你好，ผมชื่อเลี่ยงเป็นคนจีนนะครับ ชุดนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวตลาดนัดกวางซีหนานหนิงนะครับ ที่นี่ชื่อว่าไปซา市场ที่นี่ก็เป็นมาเที่ยวกวางซีห้ามพลาดนะครับ ส่วนตลาดนัดกวางซีหนานหนิงมีอะไรบ้าง เราไปดูกันนะครับ ตลาดนี้คือเปิดแค่วันจันทร์นะครับทุกคน โอ้โห หน้าประตูก็มีขายปลานะครับ ยังมีขายกบด้วยนะ โอ้โห กำลังชั่งอยู่นะ เรามาดูกันนะครับ
不要紧的，它是新鲜一点。二十三。
<laughs> เขาก็เอามือจับไว้ อันหนึ่งนะครับ
要几个？
ยี่สิบสามนะ
它是野生的。
โอ้โห เรามาดูกันข้างในมีอะไรบ้าง นี่ขายผักตองนะครับ กวางชีก็มีผักตองนะ แล้วตรงนี้ขายต้นไม้นะ เพิ่งเปิดร้านนะคะตลาดนี้ ยังมีขายกระเทียมนะคะทุกคน แล้วข้างๆก็เป็นร้านค้านะ ร้านค้าขายซูชินะ นี่ขายผลไม้นะครับทุกคน เบเกอรี่นะ แล้วมีขายไข่ไก่นะครับทุกคน โอ้โห ฝักทองก็มีนะ ขนมปังก็มีนะทุกคน ร้านนี้ขายกล้วยนะครับ กล้วยที่หนานหนิงคือ สองจุดห้า หยวน ครึ่งกิโลนะครับทุกคน แล้วขายไข่ไก่ ไข่ไก่คือเจ็ดหยวน ครึ่งกิโลนะ ไข่เป็ดก็เหมือนกันนะ โอ้โห แล้วตึงเข้าไปดูกันนะเรา นี่ก็เป็นร้านขายผักตองนะ โลคอลมากเลย นี่นะครับ ร้านเพิ่มเปิดนะครับทุกคน เราเดินเข้าไปดูกันมีอะไรนะครับ แล้วข้างๆก็มีขายอาหารขายาก็มีนะ แล้วเขาก็มาตั้งตรงกลางขายเสื้อผ้า ขายอาหารนะ นี่ก็เป็นร้านขาย เสื้อผ้า กางเกงนะครับทุกคน ที่นี่ก็ค่อนข้างโลคอลอ่ะทุกคน อันนี้คือขาย ขนมปังนะ แล้วอันนี้คือขายขนมนะ ร้านนี้ขายโถนัทนะ โอ้โห แต่วันนี้อากาศไม่ค่อยดีอ่ะทุกคน เหมือนจะฝนตก ที่นี่ก็มีขิงนะ มีขายขิงไหมมีขายมะเขือนะ เออทุกคนเพิ่ม มาเปิดร้านเลยทุกคน
我也不摆了，我就听我这太后怕了。
ต้องเติมไปข้างในนะทุกคน ที่นี่ก็ใหญ่มากนะ เราเดินไป ข้างในดูกันนะครับ อันนี้ขายหมูนะครับ
猪肉要吗？
你好啊，在南宁猪肉一斤多少钱啊？
那你猪肉要看你是什么肥猪肉，半肥肉二十。
二十是吗？哦，谢谢你。โอ้โห นี่เป็นข้างในนะทุกคน หมูสดขายที่南宁ยี่สิบนะ ยี่สิบครึ่งกิโลครับ เห็นหมึกแล้วครับ ที่ฉงชิ่งที่ เฉิงตูไม่เห็นหมึกเลย ที่นี่ขายหมึกนะ มีขายหมึก มีขายปลาเยอะมากนะ ดูดิทุกคน ตลาดนี้ก็ใหญ่มาก ร้านนี้ขายไก่นะครับ ไก่สดนะ เรามาเดินตรงนี้ก่อนนะครับ ที่นี่ขายหมูนะ โอ้โห <laughs> เห็นไหม <laughs> ขึ้นตัวนะครับ หมูขึ้นตัวครับ อ่านี่ก็ขายผัดตองนะ หอมมากทุกคนน่ากินมาก ร้านก็ โลคอลมากๆเลยเป็นแบบนี้เลย แล้วซีอิ๊วเครื่องเทศก็มีเยอะนะทุกคน ร้านนี้ก็ขายผัดตองเหมือนกัน มีผัดตองพริกด้วยนะครับ รสชาติจะเป็นทั้งเผ็ด ทั้งเปรี้ยวนะครับอร่อยมากครับ ผมเคยกิน โซนนี้ก็ขายผักนะ มีขายผักเยอะมากค่ะ นี่นะครับมีหัวไชเท้านะ มะเขือเทศนะครับ มีเยอะมาก โอ้ร้านนี้ก็ผักเยอะนะ ที่กวางตงกวางซีดีก็คือผักเยอะอะ หาผักกินง่ายเลย ร้านนี้ขาย เต้าหู้นะครับทุกคน เต้าหู้ ตัวอร่อยเลย ดูน่ากินมาก แล้วออกมาที่ตลาดก็คือ ร้านติดฟิล์มนะครับ ขายอุปกรณ์มือถือครับ นี่นะครับข้างๆก็ขายปลาครับ ขายกบนะครับ ปลาหัวปลาใหญ่มาก แล้วมีขายฝักทองขายมะเขือเทศ ขายขิงนะ เพิ่งมาเปิดร้านเลย ตอนนี้แปดโมงแล้วนะทุกคน ร้านนี้ก็ขายปลาเหมือนกันนะ ขายปลาเยอะมากเลย โอ้โห ร้านนี้ขาย ถั่วนะครับ ขายยานะครับก็มีนะ แล้วข้างในก็มีหลานนะครับทุกคน
我们要哎，啥我们先给大家都啥。
เรามาเดินดูกันนะครับยังมีอะไรบ้างครับ เหมือนข้างในเพิ่งเปิดร้านยังไม่ได้มี เยอะมากนะ แต่ข้างนอกยังมีนะครับทุกคน เดี๋ยวดูข้างนอกก็มีนะ เดี๋ยวพาไปดูกันครับ ร้านนี้ก็ขาย ไส้กรอกนะครับ ขนม เครื่องเทศซีอิ๊วนะ ร้านนี้ขายยาจีนนะ แล้วเป็น ข้าวโอ๊ตนะครับทุกคน คุกกี้ก็มีนะ โอ้โห แล้วข้างๆก็มีร้านนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะ โอ้โห ตรงนี้ก็มีด้วย นี่นะครับ ที่นี่ก็ค่อนข้างบ้านนอกจีนนะทุกคน อันนี้ขาย สาลี่ขายไอ้ปึ้งนะ แล้วนี้คือขายกล้วยเลย ทางร้านคือขายกล้วยเลย <laughs> ร้านนี้ก็เหมือนกันขายกล้วยเลย อันนี้เป็นมันเทศนะ มันฝรั่งนะ อืม ตอนนี้น่าจะเป็นขาย ผลไม้นะครับ ทุกคน ผลไม้เป็น สองจุดห้า หยวน ครึ่งกิโลนะครับ มีส้มนะครับทุกคน <laughs> โอ้โห ผลไม้ก็เยอะมากทุกคน เนี่ยครับทุกคน อันนี้เหมือนจะเป็นโกดังอะไรอ่ะ ที่จอดรถแล้วอะ <laughs> แต่ก่อนน่าจะเป็นโกดังนะ แล้วตอนนี้เป็นที่จอดรถนะ แล้วข้างๆก็ขาย ผลไม้นะครับ เป็นร้านค้า ขายผลไม้ครับ โอ้โห อันนี้พริกยาวมาก เห็นป่ะทุกคน พริกยาวมากครับ ครั้งแรกที่ <coughs> เห็นพริกยาวขนาดนี้ครับ แล้วพวกพวกค้าแม่ค้าน่าจะจอดรถที่นี่แหละ เดี๋ยวมาตั้งร้านที่ข้างๆครับ อันนี้ก็ขายแอปเปิ้ลนะ แอปเปิ้ลคือ ห้าจุดแปดหยวน ครึ่งกิโลนะครับทุกคน เรามาดูข้างนอกนะครับ เดินดูข้างนอกครับ ข้างนอกก็มีขายไก่นะครับ สามสิบห้าหยวนหนึ่งตัวนะครับ เป็นไก่บ้านครับ อันนี้ก็ไก่บ้านนะ สี่สี่หยวน หนึ่งตัวครับ โอ้โห อันนี้ขายเหล้านะครับ เหล้ายาจีนนะครับทุกคน อืม แล้วมีขายแว่นนะ ขายแผ่นแปะเสือนะ มาจากเวียดนามนะครับ เพราะกวางซีก็ติดกันกับเวียดนามนะครับทุกคน อันนี้ก็ขายปลานะครับ แล้วมีขายผักนะครับ โอ้โห ร้านนี้ขายฉันยงนะทุกคน
蚕蛹要啊？
อ๋อฉันยง怎么卖的呀？
蚕蛹啊！哦，你直播不用钱的，送给你的。
<laughs> 没有，我拍视频而已。
啊，拍视频的，只要只要是你要不用钱的，
啊，啊，不用钱。
如果如果是粉丝来的话，就特大优惠的，
哦，平常你卖多少钱呢？
卖十八块的，
啊，你在这卖多久啦？
呃，卖五六年了。
哦，好的好的，谢谢你啊。 <laughs> สิบแปดหยวนนะครับ แล้วร้านนี้ขาย อันนี้เป็นเนื้อหรือว่าหมูอ่ะ这个是牛肉还是猪肉啊？哦哦哦，谢谢你。ขายเนื้อนะครับ เนื้อวัวครับ ร้านนี้ก็ขายผลไม้ลิ้นจี่นะครับ กลิ่นลิ้นจี่แรงมากเลยหอมมาก ธรรมชาติมากทุกคน นี่นะครับร้านขายผักนะ เมื่อกี้เราก็เดินเข้าไป ที่นี่ก็ขายปูน ทางเท้านะครับทุกคน ขายปูนฟุปักเลย แล้วข้างๆก็มีร้านค้านะ ฝั่งนี้ก็มีด้วยนะ ร้านนี้ก็ขายผักเหมือนกันนะ <laughs> 我来看一下，你好。 <laughs> 谢谢你啊。
啊啊，没有。
อันนี้ก็ขายผักนะครับทุกคน
那你卖多少钱啊？
โอ้ ข้างนอกก็มีร้านค้าเยอะมากนะครับทุกคน เห็นปะ ฝั่งนู้นก็มีอีกนะ แล้วร้านนี้ก็ ขายผักเหมือนกันนะ ก็มีเอาลกมานะครับ แล้วก็ตั้งผักคุณลกนะ กวางซีผักก็เยอะมากนะครับ เหมือนเวียดนาม เออไม่ไม่ เหมือนยูนนานนะครับ <laughs> นี่ก็เป็นฝักเขียวนะครับ ฝักเขียวขายฝักเขียวกับกล้วยนะ โอ้โห อันนี้คือมะเขือนะ มันเป็นแบบลูกกลมๆนะทุกคน <laughs> ปกติมะเขือเป็นยาวๆใช่ไหม มันเป็นลูกกลมๆนะครับ เดี๋ยวนี้ขายยา ยานะ ยาจีนมั้ง ทำไมเห็นเลือดอ่ะ <laughs> เหมือนเห็นเลือดเลย
外地嘅另外冇啲。
ก็มีขายข้าวสารด้วยนะ ร้านขายข้าวสารเนี่ย นี่ครับ ยาจีนนะครับ เอามาจากพันปาก ตั้งไว้ที่เท้าฟุฟุปากเลยครับ อันนี้เป็นซีอิ๊วนะ ขายซีอิ๊วนะ
酱油，酱油，
酱油啊，自己酿的吗？
老家做的。
哦，好的好的，谢谢你。แล้วร้านนี้ขายอะไร ร้านข้างหน้า อ๋อ ก็ขายแผ่นแปะเสือนะ
帅哥想要什么？
แล้วมียาหม่องนะ เขาบอกว่าเป็นมาจาก ไทยแลนด์นะ ประเทศไทยนะ ของปลอมหรือของจริง มองไม่ออกนะ 谢谢你，我来看一下。
人家老婆还不摆摊？
แล้วที่นี่ก็ ขายถั่วลันเตานะขายผักนะ
啊，你要检出来又靓哦。
ประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ก็คือตลาดนัดกวางซีหนานหนิงนะครับทุกคน ทุกคนคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ คอมเมนต์ได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณคร่าวๆนี้นะครับ เราเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย